สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมอีกตัวหนึ่งของ Tom Ford ที่อยู่ในกระแสออกมาเมื่อปีนี้เองค่ะ สองพันยี่สิบ ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านนี่ชอบกลิ่นนี้มาก ๆ เลยนะคะ Tom Ford Beau de Jour และนุ้ยจะมาเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งของ Replica ที่โด่งดังนะคะ At the Barber's กลิ่น Tom Ford Beau de Jour อี ดี พี นะคะ เขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่ก่อนหน้านี้อยู่ใน Private Blend Collection ด้วยอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่า Private Blend Collection ก็คือราคาแพงมาก พอมาอยู่ในลายธรรมดาแล้วเนี่ยราคาถูกลงเยอะกว่าเยอะเลย ยิ่งทำให้คนตื่นเต้นกันมากขึ้น เขาบอกว่าเป็นกลิ่นกลิ่นแนวสไตล์ Barber Shop หรือ Forgery ที่สดชื่นแล้วก็ดูเด็กขึ้นมาเหมือนกับว่า modernize มากขึ้นนะคะ และฝั่งนี้นุ้ยจะสเปรย์ตัว Replica at the Barber นะคะ ตัวนี้ก็หลายๆ คนชอบเนาะฝั่ง Tom Ford นะคะ มี Lavender Extract Lavender สอง Lavender เลยค่ะ Middle Note จะมี Rosemary Oak Moss Mint Basil Geranium ซึ่งกลิ่นจะออกแนวกุหลาบเปรี้ยวเผ็ดนะคะ รู้สึกกลิ่นนี้นี่จะเน้นเผ็ด Base Note จะมี Patchouli พิมเสนและ Amber ค่ะ เพื่อนที่ Request Tom Ford มานะคะ มีคุณ Patrick และคุณสัญชัยค่ะ Replica นี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยที่นุ้ยค่อนข้างชื่นชมนะคะ อันนี้นุ้ยก็ไปได้ sample มา เขาบอกว่าเหตุเกิดที่มาดริดนะคะ ที่ barber ก็คือนั่น inspiration ของเขากลิ่นคิดโดยคุณลุยส์เทอร์เนอร์เมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ โน้ตก็มี basil คล้ายกันเนาะ bitter orange อันนี้คือความแตกต่างนะคะ black pepper พริกไทยดำ middle note จะมี lavender แน่นอน rosemary เหมือนกันเลย geranium เหมือนกันอีกแล้ว base note จะมี musk นะคะ moss อ่ะนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ความแตกต่างคือมีหนังแล้วก็tonka bean เพิ่มความหวานค่ะ อ่ะ มาดมกัน อืม เปิดมาค่อนข้างต่างกันเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาจะค่อนข้าง sharp ออกแนว citrus เผ็ดๆ ขมๆ หน่อยนึง คือดมแล้วโล่งจมูกอะออกแนวคุ้นเคยสะอาดสะอาด คือกลิ่นนี้ทั้งสองกลิ่นเนี่ยเขา target ไปทางผู้ชาย แต่สำหรับนุ้ยรู้สึกว่าผู้หญิงและผู้ชายใช้ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้masculine เกินไป ถ้าใครชอบแนว aromatic แนว barbershop เนี่ย น่าจะชอบทั้งสองกลิ่นนี้ค่ะ ของ Replica ค่ะ เปิดมาจะมีความเป็นส้มออกแนว fruity หน่อยๆ ในขณะที่ของ Tom Ford จะเป็นเหมือนกับ citrus มากกว่าค่ะ คือนี้จะเป็นส้ม fruity ที่แบบออกนวลๆจริงๆ ส้มมันก็เป็น citrus เหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นแบบออกแนว sharp sharp bright ถ้าไม่เทียบกันเราอาจจะไม่ได้รู้สึกนะว่า Replica มัน powdery กว่า แต่พอเทียบกับอันนี้อันนี้มันแบบโห bright เขียวขม ดูแบบ ถ้าจะเทียบความแมนมันก็เหมือนกับว่าแมนกว่าค่ะ อันนี้เขาจะดูออกนวลนวลนุ่มสบายกว่า แล้วครั้งแรกที่นุ้ยให้สามีดมนะ เขาพูดออกมาเลยว่าเหมือนกลิ่น aftershave ที่เขาใช้ นุ้ยก็เลยไปลองค่ะ เคลอะมากอะ อืมมันมีความคล้ายกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้เหมือนกันทีเดียวนะ เพราะว่าอันนี้เขาจะหวานแล้วก็มีความเป็น fruity floral ชัดเจนกว่า aftershave ที่สามีนุ้ยใช้อะค่ะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยออกในโทนเดียวกัน แล้วก็ลาเวนเดอร์ของทั้งสองอันนี้เป็นลาเวนเดอร์ที่ในโทนที่ต่างกันนะคะนุ้ยมี lavender extract เหมือนกัน จะรู้สึกเลยว่ามันมีส่วนผสมของลาเวนเดอร์แน่นอนน้ำหอมมันนอกจากลาเวนเดอร์แล้วมันมีอย่างอื่น อันนี้มันจะออกในแนวลาเวนเดอร์ woody อันนี้จะเป็นเหมือน floral lavender คือนุ่มนวลมากกว่า ซึ่งตอนเปิดเนี่ยแตกต่างกันโดยค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวนุ้ยจะมี Membership นะคะ นอกจากวิดีโอที่นุ้ยลงปกติ สาม คลิปต่ออาทิตย์ ความพิเศษของใน Membership นะคะ นุ้ยจะมีไลฟ์สด มีวิดีโอคลิปหลุดหรือว่าวิดีโอเพิ่มเติมน่าสนใจนะคะ Membership จะมี สาม แบบด้วยกัน อี ดี ที อี ดี พี และ perfume ยังไงคอยติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ กลิ่นเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงทั้งคู่เพียงแต่ว่าของ Tom Ford เนี่ยกลิ่นความเป็น citrus ขมๆจะลดลงค่ะ ช่วงแรกความ bright เนี่ยมันจะเยอะหน่อยนึง แต่ว่ากลิ่นยังคงออกโทนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่า calm down โดยเฉพาะเรื่องของกลิ่น citrus เป็นลาเวนเดอร์ออกแนวขมๆ woody อยู่ค่ะ แต่เหมือนกับว่ามันนุ่มนวลมากขึ้น ของ Replica ค่ะกลิ่นก็คือจะเบาลง และความเป็น fruity ก็ค่อนข้างชัดเจนนะ ทีนี้ในโน้ตจริงๆมันไม่มี fruity แต่เวลาดมใกล้ๆเนี่ยจะรู้สึกถึงความเป็น fruity หวานๆออกแนวคล้ายๆมะม่วงหน่อยนึงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเวลานุ้ยดมผ่านผิวเงี้ยกลิ่นจะค่อนข้างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย แต่ว่าถ้านุ้ยดมผ่านผ้าเขาระเหยแล้วขึ้นมาเนี่ยกลิ่นมันจะมีความใกล้เคียงกันมากขึ้นค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เหมือนกันอยู่ดีนะคะ นี่ผ่านมา สามสิบ นาทีนะคะ ของ Tom Ford กลิ่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ความชัดเจนอะไรทุกอย่างอยู่ประมาณเดิม ของ Replica เนี่ยความเป็น fruity ลดลงนะคะ จะออกแนวเป็น lavender floral เมื่อเทียบกันบนผิวเนี่ย กลิ่นนี้เขาจะดู bright airy มากกว่า อันนี้จะมีความ powdery creamy มากกว่าค่ะ แล้วก็ออกแนวหวาน fruity คือนุ้ยคิดว่าน่าจะมาจาก tonka bean นะคะ เพราะว่าไอ้ความเป็น fruity ที่นุ้ยบอกว่าคล้ายๆมะม่วงเนี่ย มันก็ออกแนวคล้ายๆกับมะพร้าวบางที ซึ่ง tonka bean จริงๆแล้วเนี่ย กลิ่นเขาจะออกในแนววานิลา tonka bean นวลๆหน่อยนึง ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นเมล็ด tonka bean จริงๆนะคะ ก็ดูจากคลิปนี้ได้เลยค่ะ นี่ผ่านมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ กลิ่นเขาก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ออของ Tom Ford เนี่ย เวลาดมแล้วมันจะรู้สึกแบบ aromatic เอ่อเหมือนโล่งจมูกอะดมแล้ว relax ค่ะ ส่วนของ Replica ก็จะรู้สึกเออ clean สะอาดมีความเป็น floral มากกว่า แต่ว่ายิ่งเวลาผ่านไปนะคะ กลิ่นเขาบนผิวนุ้ยเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากขึ้น แต่ว่ายังก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะ แต่สักผ่านไปเรื่อยๆ สักอย่างน้อยเกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคราวนี้จะใกล้เคียงกันมากขึ้น ถ้าดมแล้วให้กลิ่นเขาแบบโชยออกมาจากผ้าแบบนี้นะคะกลิ่นจะค่อนข้างเหมือนกันเลยของ Tom Ford เนี่ยมันชัดกว่า fresh กว่า Tom Ford ชัดเจนกว่านะคะ โดยเฉพาะยิ่งเวลาผ่านไปเนี่ยจะยิ่งเห็นชัดเลยว่า Tom Ford ชัดเจนกว่าเยอะในสเปรย์ที่เท่ากัน แล้วก็โชยขึ้นมาดีกว่า คือตอนนี้นุ้ยใส่เสื้อสองชั้นใช่ปะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าแกว่งแขนเนี้ยจะได้กลิ่นของ Tom Ford ขึ้นมา แต่ Replica แกว่งแขนนุ้ยจะไม่ได้กลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นในประเทศที่ร้อนๆอย่างเมืองไทยนุ้ยเชื่อว่า Tom Ford เนี่ยน่าจะฟุ้งได้ค่อนข้างดีและให้ความรู้สึกสดชื่นติดนานทนกว่า คือทั้งสองอันนี้ติดได้แปดชั่วโมงทั้งคู่ แต่ว่าของ Tom Ford กลิ่นจะชัดเจนกว่าเยอะเลย Tom Ford เนี่ยเป็น อี ดี พี ส่วน Replica เป็น อี ดี ที ถ้าเป็นนุ้ยเนี่ยนุ้ยคงซื้อของ Tom Ford อะค่ะ เพราะว่านุ้ยชอบกลิ่นที่ออกแนว fresh สะอาด aromatic อะค่ะ นุ้ยรู้สึกว่า Replica ให้ความรู้สึกเด็กกว่าหน่อยนึงค่ะ ในช่วงแรกเพราะเขาออกแนว fruity floral มากกว่า Tom Ford จะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อยู่สักประมาณแบบวัยทำงาน เพื่อนๆสามารถให้กำลังใจนุ้ยด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ด้วยการกด subscribe กดไลค์และที่สำคัญกดแชร์ด้วยนะคะ community ของเราจะได้ใหญ่ขึ้นค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักนุ้ยมากขึ้นนะคะ สามารถติดตามนุ้ยได้ทางสองช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ทางนี้นะคะ Malinee Channel หรือว่าทาง IG นะคะ Malinee underscore Channel ทางนี้ค่ะทั้งสองกลิ่นนะคะ เนื่องจากกลิ่นเขาค่อนข้างใกล้เคียงมาก โดยเฉพาะเวลาเราดมไกลๆ ส่วนใหญ่นุ้ยคิดว่าคงไม่มีใครเข้ามาดมระดับผิวแบบที่นุ้ยทำอะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นนุ้ยนุ้ยจะเลือกกลิ่นที่ติดทนดีกว่า แล้วก็โชยดีกว่านะคะ ก็คงจะเป็น Tom Ford เพราะว่ากลิ่นติดผิวนุ้ยได้ชัดกว่าให้ความรู้สึกสะอาดสดชื่นไปในตัวด้วย เหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นออกแนว barbershop นะคะ แต่ว่า Tom Ford เนี่ยอาจจะรู้สึกเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากว่านิดนึงนะคะ คือจริงๆเรื่องวัยมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะ แต่ว่าเนื่องจากของ Replica ในช่วงแรกเขาจะมีความเป็น floral แล้วก็ fruity มากกว่า มันก็เลยจะดูเด็กกว่าและอีกอย่างนึงนะคะ Replica เนี่ยเขาบอกว่ามีกลิ่นหนังแต่บนผิวนุ้ยนุ้ยไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นหนังเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย